เราจะทำเมนู รีซอตโต้ใช่ไหมคะ
ริซอตโต้ค่ะ
ริซอตโต้ครับ
รีซอตโต้มันจะทำให้ better ยากนะไม่ใช่หรอ
ได้ ไม่ยากไม่ง่ายครับ
ไม่ยาก แล้วในแบบของเราราคาเชฟกันเราใช้อะไรบ้างวันนี้
ก็อย่างแรกเลยผมจะไม่ใช้เนยผมจะใช้น้ำมันมะกอกแทนครับ
แทนเนย
อืม
ใช่
ซึ่งจริงๆก็ต้องใช้เนยเยอะมากใช่ป่ะ
ใช้เนยเยอะเหมือนกันครับข้าวจากข้าวอิตาเลียนทั่วไปผมจะเปลี่ยนเป็นข้าวบาเล่ครับ
ค่ะ
จ้ะเพราะอันนี้จะ
อืม
ก็จะคล้ายๆคล้ายๆลูกเดือยก็จะมีไฟเบอร์มีใย
มี มีไฟเบอร์
อ่า
อาหาร
เออ
ค่ะ
แล้วก็มีวิตามินเยอะกว่าครับแล้วผมจะเพิ่มผักเป็นเห็ดเข้าไปแล้วก็จะมีโปรตีนเป็นกุ้ง
ค่ะ ครับ
ค่ะ
เพื่อ
อ๋อใช้กุ้งแทน
ใช่ครับ
เบคอน
ก็คือยังมีชีสอยู่ใส่น้อยลงแล้วก็ไม่ใส่ไม่ใส่ครีมครับก็จะใส่เป็นน้ำสต๊อกไก่
ลดปริมาณลง อืม
แล้วก็จะเตรียมเห็ดไว้ บางส่วนร้อยห้าร้อยกรัมครับ
ร้อยกรัมสำหรับหนึ่งคน
เออ
ใช่ครับพอผัดเข้าเนื้อไปนิดนึง ก็จะใส่ไวน์ครับ
ใส่ไวน์
เห็ดชิเมจิ
ก่อน
ใช่ครับเห็ดชิเมจิ
โอ้
แล้วก็เหมือนให้เห็ดเข้าเนื้อแบบค่อยๆเอาน้ำเห็ดซึมเข้าไปในข้าวเลยอันนี้ก็คือทุกอย่างแห้งแล้ว
แห้ง
แห้งแล้ว
จะเติมไวน์ขาวลง
แล้ว
เอาแล
ไปครับ
ไวน์
้ว
อืม
ก็จะปรุงรสด้วยพริกไทยก่อนครับ
ใส่เล็กน้อย
เล็กน้อยครับ
แบบแบบ very ฝรั่งเลยอะแบบฝรั่ง
<laughs> อันนี้
ฝรั่งเลยอะ
เมนูนี้ฝรั่งมากครับ
ฝรั่งมากเลย
แล้วก็จะตามด้วยไทม์ครับ
ทำก็จะช่วยกลิ่นเนาะ
ใช่ครับ
ใส่น้ำ
ใช่ครับก็อันนี้ควรจะให้เป็นน้ำที่ร้อนตลอดครับแล้วก็ค่อยๆตักเข้าไปครับใช่
ใส่ยังไงเอ่ย
เติมแป้ง
ครับแล้วก็นี่จะเห็นว่าน้ำมันข้นกว่า
อ่า
น้ำสต๊อกทั่วไปนิดนึงครับ
อ่า
เพราะเราใส่แป้ง
เท่าไหร่
ก็ใส่
หนึ่งช้อนเลย
ใส่ครั้งละช้อนครับ
แล้วเราเอาหมดนี่เลยไหม
ก็เกือบหมดครับ
เกือบหมดเลยเริ่มงวดแล้ว
มากเลยอ่ะ
เริ่มงวดแล้วเติมเติมเพิ่ม
เริ่มงวดก็เติมครับ แล้วก็ไฟเบาหน่อย
ปุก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 
แล้วเราจะรู้ได้ไงคะ ก็คือพอชิมแล้วนิ่มก็โอเค
ใช่ครับแต่นิ่มแต่ต้องมีความ
กรึบกรึบนิด
กรึบนิดนึง
กรุบด้วย
นึง
อยากใช้จ้ะ
อันนี้เราใช้กุ้งอะไรคะ
ที่บ้านเขาก็เลยไม่ให้ขับรถ
อันนี้เป็นกุ้งลายเสือครับ
จริงๆแล้วกุ้งอะไรก็ได้ไหม
ใช่เป็นกุ้งอะไรก็ได้ครับว่า
ว่านิ่มได้ยังใช่ไหมคะ
ใช่ อืม
ได้ไหม
ได้ครับเพราะว่าพอใส่ชีสไปแล้วก็จะข้นขึ้นใช่
มันจะหนึบนิดนึงใช่ไหม
แล้วมันจะจบเลย
ก็หนึ่งหยิบมือ แค่นั้นพอแล้วครับ
หยิบมือคนไหมคะ
แค่
คนเลยครับคนให้เข้ากันครับครับ
คนคนเลย
สีก็พอ
เออ สีเนาะ ดูสวยงาม
กำลังสวยกว่าครับ
ค่ะ ก็แน่นอนอันดับแรกคือตัวส่วนประกอบหลักที่เป็นข้าวนะคะ เดิมอย่างที่เราบอกไปแล้วว่าถ้าข้าวอิตาเลียนเนี่ยคือไม่มีเยื่อใยเลย
ไม่มีเยอะใช่โนเยื่อ
ไม่
ครับ
โนเยื่อโนใยเลยคือหนักอย่างเดียว
ไม่มีใยอาหารเลย นะคะใช่ อันนี้เราเปลี่ยนเป็น เชฟเปลี่ยนเป็นข้าวบาเล่ก็คือมีใยอาหารที่สูงมากเมื่อเทียบกับข้าวอิตาเลียนนะคะ แล้วก็มีใยอาหารพิเศษที่ละลายน้ำได้ชื่อภาษาอังกฤษชื่อว่าเบต้ากลูแคน
เบต้ากลูแคน
อืม
ซึ่งอันเนี้ยจะช่วยลดการดูดซึมของคอเลสเตอรอลนะนี่คือความพิเศษนะคะ
อ่า
อันที่สองก็คือตัวเนื้อสัตว์
ค่ะ
เชฟใช้กุ้งแทนเบคอนก็เป็นไขมันที่ดีนะ ไขมันจากเนื้อสัตว์ที่ดีเป็นไขมันอิ่มตัวต่ำให้โปรตีนสูงนะคะ
อืมอร่อย
แต่ว่าไงก็ตามก็ไม่ใช่ว่าบางคนว่ากินกุ้งกินเท่าไหร่ก็ได้ กุ้งเองก็มีคอเลสเตอรอลเยอะเหมือนกันนะคะ ก็กินในปริมาณที่พอเหมาะ